สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ แล้วเราก็จะใส่กุ้งสดด้วย เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ หมูสับ เราจะใช้หมูสับหรือว่าไก่สับก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้น แล้วก็มีกุ้งสด แล้วมีกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็จะมีถั่วลิสง นะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่ก็ได้ค่ะ ตามใจชอบ มีน้ำตาล มีผงนัวนะคะ น้ำปลา แล้วก็ซอส พริกศรีราชานะคะ แล้วก็จะมีมะนาว แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีต้นหอม และมีขึ้นช่ายนะคะ เรามาเริ่มหั่นผักกันเลยนะคะ พริกขี้หนูสด ส่วนมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เราจะไม่หั่นนะคะ เราจะเทใส่แบบนี้เลยนะคะ คั่วถั่วกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ตั้งน้ำนะคะสำหรับลวกเส้นแล้วก็ลวกไก่แล้วก็ลวกกุ้งค่ะ เรารอให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็ค่อยเอาเส้นใส่นะคะ ถ้าเราเริ่มเห็นฟองขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาเส้นใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มันเดือด แล้วเราก็จะเอาเนื้อหมูบดใส่เลย อันนี้เราจะใช้หมูบดหรือว่าไก่บดก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ สาเหตุที่ไม่ใส่ วุ้นเส้นกับ ไก่บดหรือว่าหมูบด ลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนน้ำเดือดมันจะทำให้เนื้อมันจับกันเป็นก้อนค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนรอให้ วุ้นเส้นของเราสุกดีแล้วนะคะ เราถึงจะเอากุ้งใส่ทีหลังค่ะ นี่เราก็ตั้งมาสักพักแล้วนะคะ น้ำก็เดือดเต็มที่แล้ว แล้วเราก็จะมา ลองชิมวุ้นเส้นเราดูว่ามันสุกได้ที่หรือยังนะคะ เราก็ชิมถ้าชิมแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้วุ้นเส้นของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ไม่อยาก ต้มนานๆให้เส้นมันเปื่อยมากกว่านี้ ไม่งั้นเวลาเราไปคนเข้ากับเครื่องปรุงมันจะทำให้เส้นของเราขาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งใช้เวลา ลวกแป๊บเดียวมันก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะดูกุ้งนะคะว่า มันสุกหรือยัง มันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แสดงว่ามันสุกแล้ว เราไม่ต้องการให้มันสุกมาก ไม่งั้นกุ้งมันก็จะหดตัวเล็กลงไปนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะทุกคน น้ำปลา ซอสพริก ผงนัว น้ำตาล กุ้งแห้ง มะเขือเทศ หัวหอม ต้นหอม ขึ้นช่าย พริก น้ำมะนาวนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ สีสันน่ากินมากเลยนะคะ น้ำลายไหลเลยนะคะทุกคน คนไปน้ำลายก็ไหลไปนะคะ แล้วเราก็จะชิมน้ำมันก่อน เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มนะคะ ได้ครบทุกรสเลยนะคะ แต่ไม่ถึงกับเค็มมาก ขั้นตอนสุดท้ายโรยถั่วลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ รสชาติจัดจ้านมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ฝรั่งน้อยจะกินยำวุ้นเส้นนะคะวันนี้ อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด
สวัสดีครับ